เป็นไงบ้างความรู้สึก วันนี้
ครับ
เปิดของท้าย
วันนี้ดีใจมากเลยนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินออกไปจากหลังเวทีไปสู่หน้าเวทีเนี่ย มันแบบ สุดยอดนะครับมันสุดยอดคือแบบดีใจมากที่มีวันนี้เกิดขึ้นที่แบบ แฟนๆจากทั่วประเทศมาเพื่อวันนี้มาเพื่อคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยครับ
ประทับใจอะไรมากที่สุดคะคอนเสิร์ต
ประทับใจอะไรมากที่สุดจริงๆฤทธิ์ประทับใจตรงที่ การได้มารวมตัวกันตรงนี้คือแบบว่า ก็ มันก็แบบแต่ละคนก็โอ้ยอย่าบิวดิ
ไม่เคยบิวเลย
ก็คือเขาแบบมาที่นี่มาเพื่อเราบางคนมาจากต่างจังหวัดภาคเหนืออีสานกลางใต้มาหมดเลยมาจากต่างประเทศก็มีมาเพื่อวันนี้คือ อย่างที่บอกคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตอย่างนี้อีกไหมอะไรเงี้ย ทุกคนก็เลยไขว่คว้าหาบัตร มาเพื่อมาวันนี้อะไรเงี้ย
2ปีกับวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
ครับ 2 ปีกับวงการบันเทิงก็ มีความสุขครับมีความสุขที่ได้ทำอยู่ตรงนี้มีความสุขที่ได้ร้องเพลงที่ได้เล่นละคร มีความสุขที่ ได้ซ้อมนู่นฝึกนี่มันเป็นแบบความเหมือนความสุขของลิฟไปแล้วตอนนี้ ก็ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าต่อไปถ้าเกิดแบบ นั่งเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยเปิดทีวีมาเจอพี่โตโน่เจอกันเจอเซนอะไรเงี้ยแล้วแบบ จะนึกถึง อดีตไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะพี่โน่คะเป็นไงคะวันนี้จัดเน็ตจัดเต็มให้น้องเลย
ครับผมก็ อยากให้เขามีความสุขที่สุดนะครับคือว่า มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีเพราะว่าเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละที่มาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อ หลายๆคนเพื่อทุกคนแต่ว่า วันนี้ที่มา สิ่งที่อยากให้ที่สุดคืออยากให้ฤทธิ์นะครับ ครับอยากให้ เขามีความสุขครับอยากให้เขามีความสุขอยากให้แฟนๆที่มาในวันนี้ ประทับใจนะครับเพราะว่า ตอนที่เรากลับมาเล่นที่นี่นะครับที่มูนสตาร์มันก็ ทำให้นึกถึงเมื่อก่อนนะครับเวลาที่เห็นกันเห็นฤทธิ์เห็นเซนนะครับมันก็ รู้สึก ก็อยากให้น้องมีความสุขครับ
ค่ะกันล่ะคะ
ครับก็เหมือนกันครับวันนี้ก็ ชื่นใจครับถ้าเป็นคือถ้าผมเป็นลิศผมก็เห็นแบบแฟนๆที่มาให้กำลังใจลิศวันนี้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ภูมิใจแทนลิศที่มีวันนี้ได้ครับแล้วก็กันเชื่อว่า ทุกๆคนนะครับที่มาวันนี้เขามาด้วยใจจริงๆมาเพื่อจะ ดูมาชื่นชมศิลปินที่เขารักนะครับแล้วก็วันนี้ก็ เห็นชัดเจนแล้วว่า <coughs> ลิศนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ภูมิใจที่เป็นเพื่อนลิศครับผม
เจนนะคะ
ครับพูดซึ้งดี
ก็แหละครับก็ดีใจครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่เราแบบเคยผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็และเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นแล้วแหละว่าริทเป็นคนเก่งริทเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะไม่ลืมริทแน่นอนครับ
เสียน้ำตาไปกี่ถังครับวันนี้ ขำๆ
จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้กะจะร้องไห้เงี้ยก็ก่อนขึ้นก็บอกอยู่ว่าคอนเสิร์ตนี้จะไม่มีน้ำตา
ครับ
บอกพี่โน่ไว้บอกกันไว้
เขาก็มาโม้กับพวกผมไว้นะครับว่า
ว่าคอนเสิร์ตนี้จะไม่มีน้ำตา
ไม่คืออันนี้มันเป็นการแบบ เป็นคอนเสิร์ตธรรมดาของเขาที่แบบขึ้นมาก็เป็นการบอกกับคนดูว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไปเรียนนะมันไม่จำเป็นต้องจะมาร้องไห้หรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่า
ในที่สุดก็
จากสิ่งที่เห็นแล้ว
จนได้
เต็มที่ครับผม
ไม่ใช่คือ เวลาตอนที่ลิศดูภาพนะครับยืนอยู่ข้างบนนะฮะแล้วมองลงมาคือแบบคือแม้ถึงแม้เราไม่เห็นหน้าคนดูอะแต่เรารู้ว่าเขาแบบเขาตะโกนสุดเสียงเขาเชียร์สุดเสียงเขา เต็มที่ของเขาอะครับเพื่อวันนี้เขาตั้งใจที่จะส่งความรักให้กับเราให้กับลิศนะครับแล้วแบบ มันก็รับรู้ถึงสิ่งที่เขาส่งมาได้นะครับแล้วพอถึงเพลงสุดท้าย รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะฮะเนื้อหามันก็ ชวนร้องไห้เหลือเกิน <laughs> ก็ตามสคริปต์คือมีการแบบว่า ปล่อยช่วงให้พูดความรู้สึกกลางเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอพูดปุ๊บก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยแล้วเห็นหน้าเป็นแฟนข้างล่างแบบบางคนก็ร้องไห้แล้วบางคนก็แบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ อ่ะ ก็ร้องไห้ก็ได้ <laughs>
แต่ว่าจริงๆฤทธิ์ไม่สบายด้วยใช่ไหมคะไม่ค่อย
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
แต่เต็มที่วันนี้
คิวซ้อมมันค่อนข้างแน่นนะครับแต่ละคนมาวันนี้ต้องขอบคุณเกสด้วย3คนคิวแน่นหมดเลยตัวลิศเองก็คิวแน่นจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนก็ แบกยาไปฉีดอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องฉีดยามา3โดสแล้ววันนี้ก็เพิ่งฉีดกลูโคสเข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยห่วงอะไรเรื่องสคริปต์หรือว่าบทอะไรก็พอจำได้แต่ว่ามาห่วงตรงสุขภาพนี่แหละว่าแบบกลัวดีร้องไปแล้วเสียงหายหรือว่าเสียงหมดอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ เกือบไม่รอดเหมือนกันฮะ
ค่ะ จะถามว่าไม่ได้ยินนะคะรักกันขนาดไหนคะอยู่กันมา2 ปีรักกัน แบบคุกคีสัมพันธ์
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> รักกันขนาดไหน ไม่ต้องตอบเนาะเพราะว่า คือจากสิ่งที่ เห็นกันอยู่นะครับตั้งแต่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์นะครับประกวดด้วยกันมา
คือตอนมาเจอกันทุกอย่างมันไม่ได้ราบรื่นนะครับทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นแล้วก็
จน
พวกเรา ไม่ได้ว่าถูกกันตลอด ครับเราเป็นพี่น้องกันจริงๆครับเป็นพี่น้องที่พูดกันกูมึงเป็นพี่น้องที่
อืม อืมอืม
ด่ากัน ทะเลาะกันอิจฉา ไม่พอใจ ครับไม่พอใจก็พูดก็คุยกันแบบตรงๆครับผมเพราะว่า
อันนี้จริงอันนี้จริง เคยทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวร้อง
ครับ ครับครับ
ไห้เลิกคุยกันมาแล้วก็มี
ครับเพราะว่าพวกเรา
ครับ
เป็นมนุษย์อะครับมีความเป็นมนุษย์แต่ว่า <laughs> แต่อย่างหนึ่งคือมันรู้สึกผูกพันกันจริงๆครับมันรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกันมากๆเลยทั้งตอนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ตอนนี้นะครับ
อืม อืม สุดท้ายก็อะไรมันก็เข้าใจกันแล้วก็ตอนนี้รู้สึก ก็สนิทกันมากครับสนิทกันมาก จนแบบ เฮ้อพอไม่มีพวกพี่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
ใจหายนะก็
ก็ใช่
ทำงานด้วยกันมาเคย
อืม
ออกงานด้วยกันมาบ่อยๆนะครับแล้วก็
ตังที่ขโมยลิตไปก็คือลิต
ครับก็ยังไม่ได้คืนเฮ้ยไม่ใช่
ขอโทษไม่พี่อยากหักอารมณ์ไงหักอารมณ์ ใช่ไหม
เขาบิวบิวกันอยู่ ครับ
อืม
แล้วเลดมีอะไรจะฝากถึงแบบเพื่อนๆพี่ๆไหมคะก่อนที่จะไป
ก็อยากฝาก คือตอนนี้เนี่ย ลิศรู้ตัวว่าลิศ เวลาของลิศมันนับถอยหลังใช่ไหมครับการทำงานเนี้ยลิศก็จะรู้ว่า แต่ละอย่างที่ลิศได้ทำตอนนี้มันมีค่ามาก เพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปลิศขอเขาแต่งท่อนเพิ่มแต่งเพิ่มเอาให้ดีที่สุด คอนเสิร์ตนี้ก็ฝึกซ้อมให้ดีที่สุด พวกพี่มีโอกาสได้ทำต่อมีโอกาสได้อยู่ต่อมีโอกาสได้ มีผลงานอย่างอื่นเรื่อยๆอยากให้พวกพี่เห็นความสำคัญของทุกงานแล้วก็ทุ่มเทกับมันแต่ว่าตอนนี้พวกพี่ก็ทำอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็คือหมายว่า สู้เหนื่อยพวกพี่เหนื่อยสู้ ทำงานต่อไปสู้ พวกพี่งานหนักมากด้วยอะไรเงี้ยก็ ขอให้แบบดังไปเรื่อยๆอยู่ในวงการไปเรื่อยๆแล้ว ลิศจะกลับมาหาเอง ไม่ต้องออกมาหาลิศ อืม อืม
อืม
ครับ
พี่อ่ะพี่โน่ตัวแทนก็ได้ครับบอกอะไรน้องหน่อยไหมดูแลตัวเอง
ครับก็ เออ ก็ให้เขาดูแลตัวเองครับให้เขาดูแลตัวเองไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรจะไปเรียนหมอหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับเพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะไปกี่ปีนะครับความเป็นพี่เป็นน้องมันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าพวกเราอีก3คนจะอยู่กันอีกกี่ปี
อืม
จะมีงานจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจตั้งแต่แรกเลยคือว่าพอได้รู้จักกันแล้วมันไม่ลืมกัน
อืม
ครับมันได้รู้จักกันแล้วมันไม่ได้รู้จักกันเพราะว่า โอ้ยต้องมาร่วมงานกันแล้วเป็นกระแสหรือว่าอะไร
อืมอืม
นะครับแต่ว่ามันได้รู้จักกันในแบบของพี่น้อง
อืม
ที่รู้จักกันตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าออกมาจากบ้าน จะมีงานไหม จะเป็น ยังไงจะออกมา
แหมขี้แยกแล้ว
เออ
เออ
จะมีคนดูไหมอะไรเงี้ยครับผมครับแต่ว่าตอนเนี้ยไหนๆมันได้รู้จักกันแล้วมันไม่ลืมกันอยู่แล้วครับ
ค่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะรวมทั้งคนที่อาจจะไม่ได้ดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาก็ มีดีวีดีไง
ครับ อ๋อ
นะ
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับ สิ่งที่อยากจะพูด เลยก็คือขอบคุณนะครับ ที่รักแล้วก็เชียร์พวกเรามาตลอดอาจจะไม่ใช่ ริทคนเดียว พี่ๆทุกคนนะครับ
ครับทุกคนครับ ครับ
ที่ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับดีใจมากก็คือถ้าเกิดไม่มีพวกคุณพวกเราก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เนาะเพราะเราก็แบบได้กำลังใจจากแฟนคลับตลอด ได้สิ่งที่ดีๆจากแฟนคลับมาโดยตลอดก็ ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับอนาคตข้างหน้าจะผ่านไปนานแค่ไหน จะมีริทจะมีเพลงให้ฟังไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ รอเนาะรอเพราะว่าตอนนี้ยังเชื่ออยู่ว่าริทยังจะ ต้องกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังให้ได้ครับ
อืม
ค่ะส่วน
จะไปเรียนอะไรยังไงเมื่อไหร่เริ่มเรียนเมื่อไหร่
เปิดเทอมประมาณพฤษภาครับประมาณกลางๆพฤษภาก็ว่าจะไปเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับแบบว่าพวกรับน้องกับน้องๆก่อนเพราะว่าจะได้สนิทกัน
อืม
จะได้เข้ากันได้ครับ
อืมแล้วผลงานอย่างอื่นจะมีทิ้งไว้ให้ไหมครับ
ลิดกับลิดเอ้ยนัดกับนัด
ลิทกับลิท <laughs> ไม่ ตอนนี้เนี่ยคือมีนัดกับนัดที่ถ่ายอยู่นะครับแล้วก็ มันคิวถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นอาทิตย์จันทร์นะครับแล้วลิทก็เลย ไม่ทราบว่าเปิดเทอมไปจะถ่ายได้หรือเปล่า
อืม
ก็เลย เท่าที่ทราบตอนนี้คือเก็บสต็อกไว้ก่อนประมาณพฤษภาถึงพฤษภาแล้วหลังจากนั้นเปิดเทอมไปค่อยว่ากันจะลองบินขึ้นบินลงดูระหว่างกรุงเทพขอนแก่นว่าจะไหวไหม ว่าเพราะว่าถ่ายนัดกับนัดเลิกทีแบบโห
ดึก
หลังเที่ยงคืนตลอดนะฮะ
แบต
จบแล้ว
โอเคไหม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแบต
ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวโผล่มาเซอร์ไพรส์อีก
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงได้ป่ะ
ไหน ฮะ ครับ ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมครับ
อ่า
ฮะ
เอาเลยค่ะ จบหลังเที่ยงคืนตลอด
อ๋อจบหลังเที่ยงคืนตลอดแล้วก็คือจริงๆมันก็สลับคิวถ่ายกันได้แต่ว่าถ้าเกิดลิศ มาสลับทุกๆอาทิตย์มันก็จะลำบากพี่ๆเขาเพราะอย่างแต่ละคนที่มาเล่นก็คิวแน่นทั้งนั้นเลยพี่บี้อย่างเงี้ยก็คิวแน่นก็เลยว่า ค่อยว่ากันละกันส่วนผลงานเพลงหรือว่า อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่รู้ไม่มีอะไรรู้เลยต้องรอตารางเรียนแบบแน่นอนก่อนแล้วก็ลองเรียนไปก่อนระยะหนึ่งเงี้ยครับ
อืม สุดท้าย
ครับสุดท้ายก็เอา
ดีพี่
เลยไปดี
อ๋อก็
สำหรับใครที่อาจจะพลาดคอนเสิร์ต
อ๋อครับสำหรับใครที่อาจจะพลาดนะครับไม่ได้มาดูในวันนี้นะครับก็มี DVD คอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งจะออกตอนไหนยังไม่รู้นะ
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
อะไรนะ
18 พฤษภา
18 พฤษภา
อ๋อโอเค5 4 3 2นะครับสำหรับใครที่ได้มาดูคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมี DVD นะครับออกจำหน่ายนะครับวันที่ 18 พฤษภานะครับแต่ว่าไม่ได้วางขายตามแผงทั่วประเทศนะครับ ให้สั่งจองเข้ามา ที่ Exact นะครับก็ อยากให้คือสำหรับใครที่มาดูแล้วก็ซื้อไปได้เพราะว่าเก็บไว้เป็น ที่ระลึกประทับใจ
ครับ
เผื่อเวลาที่คิดถึงกันก็เปิดดูได้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่า เขียนข่าวให้ตลอด ดีบ้างไม่ดีบ้าง ครับก็เขียนข่าวเชียร์พวกเราตลอดนะครับ ก็ ขอบคุณที่แบบว่าพี่ๆแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคือแบบเห็นพวกเราอยู่ในสายตาตลอดนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนยังไงมีงานมีกิจกรรมอะไรพี่ๆก็แบบว่าตามไปเก็บภาพเก็บรูปเก็บข่าวตลอดเลยนะครับก็ถ้าไม่มีพี่ๆก็คงไม่มีถึงวันนี้เหมือนกันแล้วเนาะพวกเราเนาะนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ